นายประภากร วทานยกุล สถาปนิกผู้สร้างสรรค์งานบนพื้นฐานแนวคิดที่ว่าสถาปัตยกรรมที่สมบูรณ์จะต้องเป็นการออกแบบร่วมกันของทุกศาสตร์ที่มีความยึดโยงหรือสอดรับกับสภาพแวดล้อมโดยไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของขนาดหรือลักษณะงานเข้ามาเกี่ยวข้อง ท่านจบการศึกษาระดับปริญญาตรีหลักสูตรสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและระดับปริญญาโทหลักสูตรสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตจาก The Catholic University of America กรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกา ผลงานที่โดดเด่นและมีชื่อเสียงของท่านได้แก่อาคารที่ทำการของกระทรวงการต่างประเทศโครงการมหิดลสิทธาคารของมหาวิทยาลัยมหิดลโครงการโรงอบเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนภายในศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดเชียงรายเป็นต้น นอกจากนี้ท่านยังได้รับยกย่องให้เป็นสถาปนิกดีเด่นด้านวิชาชีพจากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์และนิสิตเก่าดีเด่นจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยความที่ท่านเป็นผู้ที่รักในอาชีพทำงานออกแบบด้วยการเข้าถึงรายละเอียดในทุกๆส่วนมีพลังและความกระตือรือร้นเพื่อสร้างสรรค์งานที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจและพร้อมจะถ่ายทอดองค์ความรู้ไปสู่คนที่จะก้าวเข้ามาในเส้นทางของการเป็นช่างเป็นสถาปนิกทุกคน นายประภากร วทานยกุลจึงสมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์สถาปัตยกรรมร่วมสมัยพุทธศักราช 2563